สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ เก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผมเอาคลิปนี้ พาพี่น้องที่เปลี่ยนบรรยากาศครับผมครับมา ทางหนองคายเด้อครับพี่น้องครับมาทางหนองคายครับ นี่ คาเฟ่กับ จัดสวนพร้อมครับพี่น้องเนาะนี่ก็ ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ้งครับผม ครับ Forest Cafe ครับผม Forest Cafe ครับทางหนองคายเด้อครับพี่น้อง ครับ เอา คลิปนี้ครับผมมา นำเสนอแนวทางตัวเลขของ พ่อนครนายกครับพี่น้องเนาะพ่อนครนายก แล้วก็เลขของ ลุงลอตเตอรี่ครับผมคุณลุงลอตเตอรี่ครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างเด้อครับผมพร้อมกับจะมาแจ้งข่าวครับผม เมื่อคืนเนี่ยครับผมก็มาแชร์ลงคลิปของ เซียนเขาใหญ่ครับผมครับรู้สึกว่าเลข ก็มาเชียร์จะเขียนผิดไปตัวหนึ่งเด้อครับผมจังใดต้องขอโทษขออภัยครับผมครับเรื่องอาจารย์เซียนเขาใหญ่แล้วก็ พี่น้อง FC ครับผมที่เก่ามาเชียร์เขียนผิดไปตัวหนึ่งก็คือ เพิ่นบอก 44 แต่ว่าเก่ามาเชียร์ไปเขียนเป็น 41 เด้อครับผมครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะ แจ้ง ในคลิปนี้แหละครับพี่น้องเนาะ ในคลิปนี้ครับผมครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลข พ่อนครนายกคุณลุงลอตเตอรี่ครับผมเลขวิ่งครับแล้วก็เลขของเซียนเขาใหญ่ครับผมก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณ ทุกท่านนี่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม เอาครับพี่น้อง บัวยักษ์ครับ บัวยักษ์ครับผม โอ้ยักษ์ งามครับครับ เป็นลาน บัวเพิ่นครับผม นี่ครับผม เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเลยครับพี่น้องครับผมครับ คุณลุงลอตเตอรี่ครับผมพ่อนครนายกเพิ่นจะเป็นสูตรใหม่เด้อครับผมพ่อนครนายกครับผมครับเป็นสูตรใหม่ล่างอย่างเดียวครับผมตรงๆไม่ต้องกลับครับผมพ่อนครนายกครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมเพิ่นจะบ่มีเลข36คู่อีกแล้วเด้อครับพี่น้องครับผม เพิ่นเอาเลขล่างมาให้เบิ่งครับพี่น้องเนาะครับผม เอาครับพี่น้องครับผมนี่คือขอแก้ตัวเลขของอาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับผม 44ครับพี่น้องเนาะ44เด้อครับผม ครับนี่เพิ่นลงคลิปไปแล้วครับผมว่าหันเพิ่นให้วิ่งบน8วิ่งล่าง เข่าทั้งบนทั้งล่างครับผมวิ่งล่าง9ครับ วันนี้เพิ่นให้วิ่งบน2กับ4ครับผม วิ่งล่าง3 5 6นี่คือตัวเด่นเด้อครับผม นี่แก้ไขแค่ตัวนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ44ครับพี่น้องครับผม เอาครับผมเลขของคุณลุงลอตเตอรี่ครับผม เลขของคุณลุงลอตเตอรี่ครับ ว่าหันเข้าบนเด้อครับพี่น้องเข้าบน ครับเพิ่นให้6กับ8เข้าที่8ครับ งวดนี้ครับพี่น้องเนาะวิ่งบน6กับ2ครับวิ่งล่าง1กับ2ครับผมครับผม2ชน2เลยครับผมทั้งบนทั้งล่าง ครับ คุณลุงลอตเตอรี่ครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผมเลขของพ่อนครนายกสูตรใหม่เด้อครับพี่น้องสูตรใหม่ วิ่งล่าง3กับ5เน้นตรงๆครับพี่น้องเนาะ31 33 34 35 51 53 54 55ครับผม ครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับผมเน้นตรงๆครับผม ครับ แนวทางตัวเลข ครับพ่อนครนายกครับพี่น้อง ชมบรรยากาศต่อครับพี่น้องเนาะ ครับ บรรยากาศ งามดีครับผมถ้ามาช่วงเช้าๆหรือว่าตอนเย็นๆจะดีอยู่ครับผมมันมีแดดแห้งโพด ครับ ครับผม นี่ครับ โอ้มีหม่องลาน พักผ่อนหย่อนใจมากมายครับผม ครับ นี่แหละครับผม งามอยู่ครับพี่น้องเนาะ
สีแดงพร้อม
ครับ สวยงามดี
เบิ่งต้นตาลอันนี้เฮาบ่เห็นโดนแล้วเนาะเข้ามาเชียร์
บ่เคยเห็นเลยต้นนั้น
บ่แม่นเท่าต้นตาลคูอีหยังที่เพิ่นว่านั่นแหมเฮาเห็นอยู่โคราชตอนนั้นนะ
อ๋อตาลคู
เออ
ครับ
งามเนาะ
เดี๋ยวมีอีกดีครับพี่น้องเดี๋ยวทางออกสิเป็นตาลงอ
ค่ะ
นี่ครับ
อันนี้เก่ามาเชียร์ลงคลิปอันสำนักใดนี่
พ่อนครนายกครับผม
อ๋อพ่อนครนายกเด้อค่ะท่านผู้ชม
สูตรใหม่ของเพิ่นเลขล่างอย่างเดียว
เพิ่นส่งมาให้น้ำเชียเพิ่นว่าซ่อมเบิ่งก่อนแล้วก็ตัวเลขนี่
ครับ
มันเข้ามาหลายงวดแล้ว แต่ว่าพอเห็นอัน ว่ามีหลายสำนักก็เลยบ่ได้ลงให้
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอาจารย์และก็เซียนทุกท่านเพิ่นสิอยู่ทางหลัง
ครับ แม่น
พอเพิ่นเห็นแบบว่า คลิปมีเข้ามีหลุดเพิ่นจะเข้ามาส่วนมาซอยนะ
แม่นครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเข้าตะตรงเด้
นี่แหละเพิ่นบอกว่าเน้นตรงๆเลย
เน้นตรงค่ะท่านผู้ชม
ครับเอาเดี๋ยวพาพี่น้อง FC
ค่ะ
ชมบรรยากาศต่อได้อครับผมตัวเลขอะให้พี่น้องเบิ่งแล้วว่างหัน
ค่ะ เน้นตรง
ครับผม ครับผม ชมบรรยากาศต่อครับผม ครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทางหนองคายเด้อครับผม ครับ ตาลงอครับผม เอาครับผมเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้อง FC เบิ่งก่อนครับผม ครับอยู่ฟอเรสต์คาเฟ่เด้อครับผม ครับ ครับ ดอกไม้ก็งามงามครับผม ครับ ลมเลื่อนดีครับผม นี่ครับ เอาท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับมีโชคมีลาภถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ก็ถือว่าที่เด็ดครับผมเลขของพ่อนครนายก มาแบบไม่ครับผมครับล่างอย่างเดียวครับเน้นตรงๆไม่ต้องกลับครับ แล้วก็เลขของคุณลุงลอตเตอรี่ครับผมครับ เลขวิ่งครับว่างหันเพิ่นก็ เขาครับพี่น้องเนาะครับงวดนี้ก็อย่าเผลอเด้อครับผม แล้วก็เลขของ อาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผมสุดยอดเลขหลักสิบ ครับทั้งบนทั้งล่างครับก็มาเชียร์กับมาแก้ไขตัวเลขให้พี่น้อง FC เราเด้อครับผมขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่คอมเมนต์ครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีสุขุสุขคนครับผม 16 เมษายน 67 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ